สวัสดีครับ ลุงศักดิ์.ชาแนล พาพี่น้องเฮามาเบิ่งปลูกอ้อยเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกอ้อย โอ้ เฮ็ดดีเนาะ ของน้องชายครับ อันนี้ของน้องชาย ของเสี่ยเอกนะครับเนาะ ของพ่อใหญ่ศักดิ์ปลูกไปแล้ว อันนี้ก็เลย อันนี้ของน้องชาย น้องชายปลูก ก็เนื้อที่นี่ประมาณ 5 ไร่เนาะพี่น้องเนาะ 5 ไร่ เนื้อที่ประมาณ 5 ไร่ โอ้ เพิ่นว่าฝั่งทางนี้นำอีก ฝั่งทางนี้อีกพี่น้อง ทางนี้ยังมันปลูกอยู่ ทางนี้ประมาณเนื้อที่ประมาณ 1 ไร่ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ 1 ไร่ ออกมาทางนี้เนาะ ติดห้วยเนาะ ติดห้วยทางพี้ ออกมานี่ คนละแปลงนะพี่น้อง คนละแปลง อันนี้แปลงหนึ่ง แปลงนี้ 5 ไร่ว่าซั่นเนาะ แปลงนี้ 5 ไร่ เอา มาเบิ่งพันธุ์ใดเนาะนี่เนาะ โอ้ ขอนแก่น มีขอนแก่น มีเค ว่าซั่นเพิ่นว่า ปลูก มีพนักงานปลูกให้ มันอ้อยตุลาพี่น้อง อ้อยธันวา <laughs> อ้อยธันวาเนาะ มันอ้อยตุลา โอ้ คูโบต้า L47 ว่าซั่นพี่น้อง 47 แรงครับ คันนี้ โอ้ รถแรง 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 แรงบ่รถน่ะ <laughs> มีพนักงานอยู่นะ โอ้ ดีตัวละเนาะ โอ้ สบายปะ สบายปะ รถเมือง เอา อย่าเหยียบลูกน้องนะนี่ ลักกี้ ลักกี้ มา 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 ลูก เร็ว มา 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 ไปใกล้รถไถนะ รถไถแข็งแรงอยู่ มา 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 <laughs> ให้น้ำพร้อม เดี๋ยวบ่หลายดอกพี่น้อง ฝั่งนี้ แปลง 5 ไร่นี่ อีกบ่นานก็เสร็จแล้ว แล่นจักบ่กี่รอบก็เสร็จแล้วล่ะ เดี๋ยวบ่หลาย ออกมานี่ เลาะลีนี่ ลีป่าเพิ่น โอ้ พนักงานป่อนสองคน มีพนักงานป่อนสองคน แปลงนี้ของเสี่ยเอกครับ แปลงเสี่ยเอกของน้องชาย เพิ่นปลูก เลาะอ้อย อ้อยตอออก ปลูกใหม่หั่น ว่าอ้อยตอมันได้หลายตอแล้ว มันบ่งาม เพิ่นเลยปลูกใหม่ ได้สี่ห้าตอแล้วเนาะ เป็นดินทรายครับพี่น้อง เป็นดินทราย ดินทรายนวล นี่ดินยังซุ่มๆ อยู่ ดินยังเปียกๆ ซุ่มๆ อยู่ อ๋อ นี่กลบบ่เบิดตัวนี้ ทั้งสอง เดี๋ยวหาคนมากลบเอาก็ได้ดอก ดินยังซุ่มอยู่ โอเค โอเค เฮ้ เฮ้ แปลงนี่ปลูกบ่นี่ แปลงนี่ปลูกบ่ ปลูก อ๋อ ปลูกอยู่ ระบบใช้รถปลูกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ จะมันสำบาย ปลูกง่ายซุมื้อนี้ 5 ไร่ 10 ไร่ปลูกแป๊บเดียว โอ้ นี่กลบบ่เบิด สิได้เอาบักจอบ บักจอบมากลบเอาแล้ว กลบบ่เบิดเนาะ หัวงาน หัวงานที่ค่อยกลบบ่ค่อยดีดอกพี่น้อง เพราะว่ามันสุดเนาะ สุดแล้วก็ให้คนมากลบเอา อ้อยสิเบิดแล้ว อ้อยเบิดแล้วบ่ ไม่ ไม่ ดีดตาเด้อ ไม่ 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 โป๊ะ โอ้ย อ้อยเบิดพี่น้อง ไปเอาอ้อยก่อนว่าซั่น ไปเบิ่งวิธีเพิ่นขึ้นอ้อยไว้ เอาอ้อยใส่รถ บรรยากาศคือฝนสิตกแล้วพี่น้องมื้อนี้ ปลูกอ้อยแล้วฝนสิตกมาใส่ได้บุ ไป ย่างไปเบิ่งเพิ่นเอาอ้อยขึ้นรถไถ